สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกับบ๊อบบี้อีกแล้วซึ่งวันนี้บ๊อบบี้ก็จะมาแนะนำนะฮะผลิตภัณฑ์วิตามินที่บ๊อบบี้ทานอยู่เองเป็นประจำนั่นก็คือว่าเป็นวิตามินรวมนะฮะซึ่งอันนี้ตั้งแต่บ๊อบบี้มาอยู่อเมริกาประมาณ10ปีบ๊อบบี้ได้ทานอันนี้ประมาณก็กเป็นระยะเวลาแบบว่าก็เกือบ10ปีนะคะคือแบบทานตัวนี้มาตลอดแล้วก็ตัวนี้คือแบบต้องยอมรับว่าเป็นตัวที่แบบ something you must have ก็คือแบบคือ ทุกคนบอบบิวเบอร์ทุกคนควรจะมีนะฮะวิตามินรวมตัวนี้อันนี้คือจะช่วยในเรื่องของสุขภาพนะฮะโดยรวมอเลยนี้นะครับแบบว่าในเรื่องของแบบว่าอ๋อโอเคเดี๋ยวจะมาโชว์ก่อนนะฮะตัวที่บอบบี้์กำลังพูดถึงอันนี้ก็คือตัวเซนทรัมเห็นไหมครับกล้องจะซูมไหมตัวนี้นะฮะเห็นไหมตัวเซนทรัม เป็นตัวเซ็นทรัลมัลติวิตามินนะคะถ้าเพื่อนๆเ,เห็นก็จะเห็นว่า u ด t ซึ่งเขาบอกว่ามีทั้งหมด365เม็ดนะคะคือเขาทำมาสำหรับสำหรับเขาเรียกอะไรอะ่ะสำหรับการที่เราสามารถรับประทานได้ทั้งปีนะคะคือใช้วันละหนเม็ดแล้วก็ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ คือมันจะมีแบบว่าเขาบอกมอวตามินดีก็คือมันจะเพิ่มตัวของวิตามินดีเข้าไปด้วยนะฮะเพื่อช่วยในเรื่องของแบบว่ากระดูกอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัวนี้บ๊อบบี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่บ๊อบบี้ทานมาตลอดจริงๆนะฮะแล้วก็เขาจะมีหนึ่งเวอร์ชันนะฮะที่แบบอันนี้เป็นสําหรับแบบว่าอเดลสําหรับคนที่อายุแบบต่ำกว่าต่ำกว่า50ปีนะฮะนะฮะ แล้วจะบอกว่าตัวนี้คือแบบจะช่วยในเรื่องของแบบว่าอ๋อคือถ้าเกิดบางทีเราแบบว่าไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่สามารถที่จะ คือบางครั้งแบบว่าชีวิตประจาวันเราอาจจะยุ่ง ung, <ee> ใช่ไหมครั BC, บบีซี่กับเรื่องต่างๆบางครั้งเราอาจจะไม่สามารถที่จะรับประทานอาหารได้ทุกหมดหมู่ในทุกวนนัเนเลยเงี้ยตัวนี้ก็จะเป็นตัว,ตวช่วยเสริมนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของเอนเนอร์จีก็คือแบบว่าทําให้เราเกิดกระปรี้กระเป๋านะฮะมีแบบว่ากําลังวังชาในการทํางานในการแบบว่าใช้ชีวิตประจาวันพอบางครั้งแบบว่าถ้าเกิดเราพักผ่อนไม่เพียงพอได้สารอาหารไม่ครบห้าหมู่ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของแบบว่าไปเอ่อ เติมเต็มส่วนที่แบบว่าขาดหายไปนะฮะนอกจากนั้นยังช่วยในเรื่องของการเาขาเรียกอะไรอะ่ะในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะฮะไม่ให้เราแบบว่าป่วยง่ายหรือไม่สบายง่ายหรือเป็นหวัดง่ายตัวนี้ก็จะช่วยแบบว่า,าในเรื่องของแบบว่า,าระบบภูมิคุ้มกันเช่นกันนะฮะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของแบบว่า การทําให้เมตาบอลิซึมนะฮะของร่างกายก็คือลักษณะเชิงแบบว่าการเผาผลาญอาหารนะฮะของร่างกายก็คือแบบว่าทํางานได้ดีขึ้นนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ยังคือแบบมันเป็นตัวที่แบบเขาเรียกอะไรออลวินวันละกันก็คือว่าเป็นวิตามินตัวเดียวที่รวมวิตามินแบบว่า หลายประเภทเข้าด้วยกันนะฮะตั้งแต่วิตามิน A นะฮะ C D E K นะฮะแล้วก็พวกไทเทเนียมต่างๆนะฮะพวกวิตามิน B ไบโอตินนะฮะไอรอนพวกธาตุเหล็กต่างๆแมกนีเซียมนะฮะซึ่งคือมันจะรวมทุกตัวที่ร่างกายของนึกเรานะฮะควรที่จะได้รับใน1วันก็คือจะอยู่ในตัวนี้แล้วซึ่งบอบบี้ว่าเพื่อนๆควรจะ มีไว้นะฮะอย่างน้อยคือแบบมันจะช่วยในเรื่องของแบบว่าอย่างที่พ่อบี่บอกก็คือแบบว่าวิตามินโดยรวมในแบบว่าทุกๆุกตัวอยู่ในในตัวนี้นะฮะแบบว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบบอบิีกว่าทุกคนแบบว่า is must ก็คือแบบว่าควรที่จะมีแล้วก็วิธีการรับประทานก็ง่ายมาค่ะก็คือว่าเขาบอกว่ารับประทานตัวนี้ก็คือว่า ผู้ใหญ่นะคะ a d u l t Take One Tablet d a i l y with Food ก็คือให้รับประทานวันละแค่วันละหนึ่งเม็ดนะคะ with Food คือพร้อมอาหารนะคะแล้วก็สามารถรับประทานได้หรือแบบว่าสำหรับคนที่อายุต่ำกว่า50นะคะตัวนี้แล้วก็มันจะมีแบบว่าสำหรับตัวหนึ่งรู้สึกว่าเป็นแบบว่า Centrum Silver ก็คือสำหรับคนที่อายุมากกว่า50เขาก็จะมีการแบบว่าคัดสรรส่วนอินกริเดียนก็คือแบบว่าส่วนประกอบนะคะที่ใช้ในตัววิตามินนะคะที่เหมาะสําหรับคนที่ อายุมากกว่า50ปีขึ้นไปนะฮะซึ่งตัวนี้แบบว่าเป็นตัวที่ขัดไม่ได้จริงๆแล้วก็แบบว่าทานมาตลอดนะฮะทุกวันนะฮะวันละเม็ดก็คือส่วนใหญ่บ๊อบบี้จะทานประมาณช่วงส่วนใหญ่จะเป็นช่วงตอนเย็นนะครับทานดินเนอร์เสร็จก็คือทานตัวนี้พร้อมอาหารเลยนะฮะแล้วก็คือแบบถามว่ามันช่วยจริงๆไหมตัวนี้คือแบบต้องบอกว่าคือถ้ามันเวิร์กมันก็จะบอกว่าเวิร์กนะฮะถ้าไม่เวิร์กบ๊อบบี้ก็จะบอกว่ามันไม่เวิร์กแต่ตัวนี้จะช่วยแบบว่า ทำให้สุขภาพโดยรวมเราดีขึ้นฮะ,ะอย่างที่บ๊อบบี้พูดไปแล้วก็จะช่วยในเรื่องของแบบว่า คือตั้งแต่ทานมาถ้าเกิดเราทานสม่ำเสมอมันก็จะแบบเหมือนแบบทําให้เราไม่ค่อยป่วยง่ายหรือไม่ค่อยเป็นหวัดง่ายนะฮะแล้วก็ออตัวนี้คือแบบได้ผลจริง,รงอันนี้บ๊อบบี้คอนเฟิร์มเลยว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้เราถามว่าราคาแพงไหมก็ไม่ได้แพงมากเพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะตัวนี้365แท็บเล็ตก็คือว่า365เม็ดก็คือเขาทํามาสําหรับสามารถรับประทานได้ก็คือทั้งปีคือ1ปี มี3 6 5วันเขาก็ทํามา3 6 5เม็ดคือเราทานวันละเม็ดนะคะคือถือว่าคุ้มจริงๆตัวนี้คือแบบบ๊บบี้แนะนําเลยนะคะถ้ายัางไงแบบว่าเพื่อนๆอยากลองหาซื้อ,อยังไงนะคะก็ไปดูได้ในเว็บไซต์นะคะที่บ๊อบบี้ทำอยู่ก็คือ b x 1 u s a c o m ซึ่งตัวนี้ก็จะมีแบบว่าขายอยู่ตรง b x 1 u s a เหมือนกันแล้วก็จะออตัวนี้เราก็จะมีการส่งตรงนะคะจากอเมริกานะคะแล้วก็ไปถึงประเทศไทยนะคะซึ่ง โดยรวมแล้วว่บพี่คิดว่าคุ้มตัวนี้นะคะคือแบบราคาไม่แพงมากรับประทานแบบว่าได้ทั้งปีนะครับกระปุกเดียวนี่คือได้ทั้งปีอันนี้วอบบี้ย้ำว่ากระปุกเดียวรับประทานได้ทั้งปีนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆแบบว่าลองแบบว่า,อาลองไปหาซื้อมาทานดูนะคะคือแบบว่า,าถ้ายังไงก็ก็ ได้ผลยังไงก็บอกว่าบีดยแลกันนะฮะแต่สําหรับบี้แล้วตัวนี้คือแบบว่าถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับขอบคุณครับแล้วยังไงก็ติดตามกันแบบว่าในคลิปต่อไปนะฮะว่าบบี้จะมาแบบว่าพูดเรื่องแบบว่าสินค้าหรือว่าจะมารีวิวสินค้าหรือว่าจะแบบว่าแบบว่าไปมีสินค้าตัวไหนมาแนะนำนะฮะยังไงก็ บอบบี้ฝากเพื่อนๆแบบว่า s u b s c r i b e นะคะแล้วก็กดไลค์หรือคอมเมนต์กันด้วยนะฮะเพราะว่าจะได้ดูว่าฟีดแบ็กเป็นยังไงนะคะหรือว่าเพื่อนๆอ,อยากให้บอบบี้แนะนําวิตามินตัวไหนที่อเมริกาหรือว่าอยากให้รีวิวออสินค้าตัวไหนที่อเมริกาหรือว่ามีอะไรก็สามารถสอบถามมาได้นะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับบาย